คลอโรฟิลล์กิฟฟารีนช่วยขับล้างสารพิษค่ะ ประโยชน์ของคลอโรฟิลล์ซีโอกิฟฟารีนนะคะ ช่วยล้างสารพิษลำไส้เลือดตับ ล้างเมือกมันและของเสียที่เกาะผนังลำไส้ เพิ่มภูมิคุ้มกันและบำรุงผิวพรรณให้เปล่งปลั่งสดใส ไม่มีส่วนผสมของยาระบายหรือว่ายาถ่ายนะคะ ทานแล้วไม่อุดตันลำไส้ค่ะ ปรับสมดุลลำไส้แก้ท้องผูกที่ต้นเหตุของปัญหา ช่วยฟื้นฟูระบบย่อย ช่วยลดแก๊สในกระเพาะอาหาร ไม่มีน้ำตาล ผู้สูงอายุและคนเป็นเบาหวานทานได้นะคะ ใครที่มีโรคประจำตัวก็ทานได้อย่างสบายใจค่ะ ไม่ปวดบิดไม่มวนท้องด้วยนะคะ คลอโรฟิลล์กิฟฟารีน คลอโรฟิลล์ซีโอกิฟฟารีน ช่วยล้างสารตกค้างในร่างกายที่สะสมมานาน ระบบขับถ่าย ลดภูมิแพ้ หอบหืด แพ้อากาศต้านอนุมูลอิสระ และดื่มเพื่อสุขภาพ เพิ่มความสดชื่นให้แก่ร่างกายค่ะ คลอโรฟิลล์กิฟฟารีนนะคะ มีอย.หมายเลข หนึ่งสามขีดหนึ่งขีดศูนย์สามสี่สี่ศูนย์ขีดหนึ่งขีดศูนย์ศูนย์เจ็ดเจ็ดค่ะ เสริมคลอโรฟิลล์ให้ร่างกายทุกวันด้วยคลอโรฟิลล์ซีโอจากกิฟฟารีนนะคะ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารคลอโรฟิลล์ผสมวิตามินซี โอลิโกฟรุกโตส และสารสกัดจากแอปเปิลค่ะ ง่ายๆ เพียงวันละหนึ่งซอง ตอบโจทย์สุขภาพที่ดีของคุณนะคะ หนึ่งกล่องขนาดบรรจุ สามสิบ ซอง ราคา สี่ร้อยแปดสิบ บาท จัดส่งฟรี เก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มค่ะ สนใจสั่งซื้อ ทักแชทสอบถามเพิ่มเติมกับแอดมินได้นะคะ